มีหยังสัว
โอ้ยว่ามันไปทางใดนำหาอยู่
ไปฮอดหน้าก็บ่เห็น
ยัง เอาน้ำหาพ่อยัง
เขาเจ้าโทรมาสั่งสินค้าพ่อ
โอ้ สั่งหยังแน่ล่ะ
สั่งอันสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงยาสีฟันแอตตาแซนกับน้ำสาลายแดง
บ่เขาจะโทรมาสั่งบ่
จ้าโทรมาสั่งเบอร์0856471234หั่น เจ้ากินข้าวแล้วบ่พ่อ
กินอะไรดิ
ได้อีหยังกิน
ปิ้งปลาแล้ว
อ้าว
โอ
ไป้เอามาแต่ไสล่ะ
นี่เด้ไปซิดเบ็ดยกโขงนี่แต่เช้าพุ่น
ไปอีล่ะ
ไปตัวเนาะ
ฮ้อนก็ฮ้อน
โทรหาบักลุยก็บ่เห็นแหมมันจักมันไปไสหยังวะ บ่ได้ชวนมันไปซิดเบ็ดนำมึงบ่เห็น
โอ้ยนี่บุญเดือนสี่เนี่ยพ่อช่วงนี้เราก็สิบ่อยู่หน้าฮ้านพู้นบ่ปานนี้
สิแม่นว่าซั่นแต่พ่อนั่นโทรไปติดแต่ว่าบ่รับสายเด้
อ๋อ
สงสัยมันสิเสียงดังมันสิบ่ได้ยิน
ยามบุญยามงานเจ้าก็ยังมาหาซิดเบ็ดอยู่เนาะ
ไปกับไผล่ะพ่อ
ไปผู้เดียวนี่แหล้ว
ไปซิดแถวใดแล้วพ่อ
นี่แล้วก็เลาะโขดหินเลาะหยังไปนี่แหละนี่ค่อยซิดค่อยนั่นไป
โอ้
ได้การอยู่ได้ล่ะฟังทางพุ่นแห้งหลายป่าน่ะ
อืม
ซั่นบ่
แม่นอยู่
เออมื้อเช้านี้ ได้4 โลเนาะ
ป๊าด่
โธ
สิเป็นตาปลาหลายเนาะพ่อ
เออคือคักแท้วะ
โอ้ยคนมีฝีมือเนาะ
พู้นแหล้ว
น้าเบิ่งซะแล้ว
เจ้า ขี่หยังไป
ก็เรือห้างนำหมู่นี่แหล้ว
ซั่นบ่มีอยู่ติ
เอาก็มีแล้วเนาะเจ้าของบ่อยู่ก็ของบ่ได้ก็เอาไปโลดแล้ว
<laughs>
ไปบายถึงเรือห้างไปฮอดกลางน้ำหั่นเกือบตายจังวะ
เอ้า
คือว่าจั่งซั้น
คือสิว่าเกือบตาย
หวย มันหัวนั่นแหล้ว
อ้าวเจ้าก็บ่เบิ่งเนาะพ่อขี่ไปก็ได้ว่าเรือมันดีหรือมันร้างจอบแต่สิเอาของเขาไป
ที่แรกมันก็บ่หัวพอไปฮอดกลางน้ำนั่นไหลโจกโจกโจกอยู่ตักออกก็บ่ทัน ไปหาขี้ดินมาอุดไว้มันยัดอยู่ไว้ก็บ่อยู่แหม
อืม
น้ำเข้าไหลเข้าไหลเข้าไหลเข้าจมลงจมลง
อ้าวเจ้าเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
บัดโดนนั่นบัวโลด <laughs> โอ้ยยังว่า
พ่อน้ำโขงเด้นี่น้ำโขง เจ้าคิดว่าเจ้ายังเป็นหนุ่มเป็นแหน่นอยู่ซั่นบ่
เออ
เออก็เข้าใจอยู่
แล้วเป็นจั่งใดบัดนี้พ่อ
ห่วย เห็นท่าสิบ่ดีกูก็สละเครื่องเลยแหล้ว
พู้นน่ะโอ๊ย
<laughs> ลอยเอานั่นแหล้ว
โอ้ยคือสิเก่งแท้
โอ้ บ่ได้ลอยน้ำโดนๆนี่บ่ท่าเด้อ
เออ
เมื่อยขนาดเลย
โอ๊ย
สุคิดเบิ่งเอานี่จากกลางน้ำน่ะเนาะ
เออ
กูลอยข้ามไปฝั่งพุ่นนั่นยังอีก10 เมตรแหม
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
บ่ฮอดไปบ่ไหวเลย
โอ๊ยเกือบแม่นบ่ยั้งเนาะเจ้าเนาะพ่อแฮ่งไปผู้เดียว
นั่นแหล้ว
ยังอีก10 เมตรสิฮอดฝั่งพู้นบ่พ่อ
เออ
แล้วเป็นจั่งใดต่อบัดนี้
อือ
ห่วย กูคิดว่าคันกูฝืนต่อไปนั่น คือสิบ่รอดดอกเพราะว่ามันเมื่อยแห้งนะ
อืม
คันมันดันต่อไปหั่นบ่รอด ย่านมื้อเช้ามาย่านขี้ฟูน้ำอยู่ ก็เลยรวบรวมกำลังรวบรวมสมาธิ
อืม
ทั้งบาทเดียวเลย
โอ้ทางบาทเดียวฮอดฝั่งพุ่นเลยแม่นบ่พ่อ
บ่แล้วลอยขึ้นมาตั้งหลักอยู่ฝั่งพี่แล้ว
โอ้เว้ย ลอยขึ้นมา
เออ
โอ้ยพ่อเจ้าสิลอยกลับมาเฮ็ดหยังอีก10เมตรนึงก็ฮอดแล้วคือบ่ไปมันฮอดโลด
เอาก็คนเบิดแห้งเนาะมันไปต่อบ่ได้อีกแล้ว คันไปคันขึ้นต้องไปติเรียบร้อยตายบ่ยัง
กลับมาไกลปานใดบัดนี้
ก็ซ้ำกูไปนั่นตัว
โอ้ย
โอ้ย สั่งบ่จมปูนลงหันแน่เนาะ
เอา
โอ้ย ฟังตั้งโดนได้เดี๋ยวนี้
เที่ยงไปกินข้าวเด้อพ่อแม่เฮ็ดแนวกินหาอยู่เรือน
เออ ไปนำหาบักนี้ได้ไปสู่ไป
เออสิไปหาเลาดอกบ่ยากดอก
บอกมันไปส่งเด้อ เจ้านายพลาก็จะสินำก้นไปดอก